ก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับรายการทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของฟุตบอลทีมชาติไทยเรานะครับก็ ต้องบอกว่า แล้วพบกันใหม่ครับอีกสี่ปีข้างหน้าเนาะ อืมนั่นเองนะครับก็ ขอบคุณนักเตะ ทีมชาติไทยทุกคนนะครับแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็ ทุกคนครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้นะครับ วันนี้เราก็สู้เต็มที่ครับผมก็ด้วยอา อาจจะวาสนาต่างๆเนาะก็ในเรื่องไม่ใช่เรื่องวาสนาหรอกเป็นเรื่องแผนการเนาะในเรื่องของที่เราอาจจะ จุด เริ่มต้นเราอาจจะเริ่มต้นตะกุตะกักไปหน่อยแล้วก็ทำให้แบบว่าเราเส้นทางเราอาจจะยากลำบากนิดนึงเนาะในช่วงแรกอะไรเงี้ย มันก็น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายมากๆเลยเพราะว่า วันนี้โอ้ถ้าเราชนะ สามศูนย์ เราก็เข้ารอบไปละพอเราเสียประตูโดนตีเสมอไปก่อนเนาะ ผมก็ทำใจไม่ได้ <laughs> โดนตีเสมอผมก็คิดว่าโอ้ไม่น่าจะรอดละ ผมก็เลย ปิดไลฟ์ไปก่อนนะตอนนี้ก็จบเกมไปแล้วนะครับ ก็เป็นจีนนะครับที่เบียดเข้ารอบไปอย่างฉิวเฉียดนิดเดียวเองนิดเดียวในเรื่องของประตูได้เสีย head to head ต้องบอกว่าประตูได้เสียเราเท่ากับจีนนะเป็นศูนย์แต่ เรา เสีย head to head ตอนที่เราเจอกับจีนนัดแรก ที่เราแพ้คาบ้านไปหนึ่งประตูต่อสองนั่นเองตอนนั้นเป็นโค้ชมาโน่ ทำทีมอยู่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยเปลี่ยน ซึ่งนั่นแหละครับผมก็นี่แหละฟุตบอลเนาะเออนะครับมันก็อย่างนี้แหละครับ อ่ะก็ขอบคุณนักเตะทุกคนนะครับที่สู้เต็มที่ครับผมเชื่อว่าทุกคนมุ่งมั่นนะครับ แต่ผลมันไม่ได้ตามตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับผม ไม่เป็นไรครับเราสู้ใหม่กลับมาสู้ใหม่ปรับปรุงในส่วนที่ ในเรื่องของ ข้อบกพร่องต่างๆเนาะโดยเฉพาะเรื่องพละกำลังที่ผมย้ำเตือนว่า ย้ำเตือนเสมอว่าในเรื่องของพละกำลัง เราต้องเพิ่มถ้าเพิ่มความฟิตตรงเนี้ยผมว่าเราไปได้ไปได้แน่ในระดับเอเชีย นั่นเองนะครับก็ไม่เป็นไรครับ มามาสู้กันใหม่ อีกสี่ปีข้างหน้า แล้วนักเตะหลายคนก็อาจจะต้อง ลาทีมชาติไปนะครับเพราะว่าอีกสี่ปีข้างหน้านักเตะหลายคน อ่าก็บิ๊กเนมหลายคนก็น่าจะอายุอานามก็น่าจะเยอะละไม่ไหวอย่างมุ้ยอย่างเงี้ยอย่างอุ้มก็อาจจะ อ่า อายุอานามแล้วก็เจด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ต้องให้เป็นรุ่นใหม่เป็นรุ่นรุ่น อย่างทางด้านสุภโชคก็ยัง อ่าสานต่อได้อยู่แล้วก็ในส่วนของ ทางด้านสุพนัทเนาะเออแล้วก็นักเตะหลายๆคนเราก็ต้องรีบสร้าง ในห่วงเวลาสี่ปีต่อไปเนี้ยเราก็ต้องรีบสร้างเยาวชน นักเตะ สายเลือดใหม่ขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่นะครับที่เขาจะ โรยลาต่อไปเนาะวางแขวนสตั๊ดอะไรก็ว่าไปเนาะ ก็ต่อสู้ต่อไปครับ บอลไทยทีมชาติไทยเรา นะครับผมมัน สำหรับส่วนตัวผมก็เลิกเชียร์ไม่ได้หรอกครับผม เนาะ มันก็ เออมันก็เศร้าใจนิดนึงนะสำหรับผมนะ เออแต่ผมก็ทำใจไว้ระดับหนึ่งแล้วล่ะว่า นัดที่ เราไม่ชนะจีน วันก่อนโน้นเนาะมันก็ทำให้ผมได้ทำใจไว้ส่วนหนึ่งแล้วว่า เออก็อย่างที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ว่า ผมคาดการณ์ไว้แล้วว่าเราโอกาสเราชนะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เออโอกาสที่เราจะเข้ารอบ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามัน ด้วยปัจจัยที่เราต้องดูคู่แข่งอีลุงตุงนางนู่นนี่นั่นด้วย เกาหลีก็เต็มที่แล้วครับเขาก็ยิงได้เออแล้วกลยุทธ์จีนแม่งมันก็อุดแหลกอะผมนั่งดูอยู่ นั่งดูคู่จีนกับเกาหลีใต้อยู่ก็อุดแหลกเออ อุดแหลก <laughs> อุดแหลกมันก็แต่ก็ทำนบแตกยิงได้ หนึ่งศูนย์ มันก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะตอนนั้น ซึ่งในรอบหน้า อีกสี่ปีข้างหน้าเนาะในรอบไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์รอบนี้ละ ก็ วางแผนเตรียมทีมระยะ สั้นระยะกลางระยะยาวเพื่อที่จะมาสู้ใหม่เนาะ สู้ใหม่นะครับผม ก็เป็นอาจจะต้องเป็นสายเลือดใหม่ ในมุมมองผมในเรื่องของโค้ชอิชิอิคือต้องบอกงี้ท่านผู้ชมครับ ก็มีบางสื่อเขาก็ไปเปรียบเทียบว่าอิชิอิโอ๊ยเปรียบเทียบกับโค้ชคนนั้นคนนี้ เออแล้วผลงาน ไม่ค่อยดีนู่นนี่นั่นท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าอิชิอิมารับเผือกร้อนนะ แล้วเขารับโจทย์ยากด้วยผมเชื่อแน่ว่าเอาจริงๆสถานการณ์เดียวกันถ้าโค้ชคนอื่นมารับ เผือกร้อนอย่างเงี้ยโจทย์ยากอย่างเงี้ยตั้งแต่เอเชียนคัพมาละใช่ไหม จู่ๆก็มาเตรียมทีมก็มาลุยเอเชียนคัพเลยใช่ไหม เอ่อก่อนบอลโลกครั้งเนี้ย มันก็ยากนะครับ ไม่ได้ง่ายนะโจทย์ที่อิชิอิทำเนี่ยกระชั้นชิดมากๆแล้วก็มาเตรียมทีมซึ่งผมมองว่า ทำได้ขนาดนี้ ทำได้ขนาดนี้อิชิอิอ่ะไม่ไม่ได้แย่อะไรนะครับผมมองว่าระยะยาวเราควรที่จะวางรากฐานและสานต่อ ยังไงแล้วผมก็ยังเชื่อในมั่นในส่วนตัวผมนะผมยังเชื่อมั่นใน Japan Way ในส่วนของอิชิอิให้เขาได้ทำงานได้สานต่อต่อไปนั่นเองนะครับ ไม่ง่ายนะครับท่านผู้ชมอิชิอิมารับงานยาก กระชั้นชิด ตอนไปลุยเอถ้าใครติดตามอิชิอิตั้งแต่ลุยเอเชียนคัพจนมาถึงตอนเนี้ย ซึ่งปมอ่ะ มันซึ่งอิชิอิควรจะคุมทีมตั้งแต่เกมแรกจนมาถึงเนี้ยเออนั้นเราจะได้แบบว่าเห็นภาพรวมได้ง่ายหน่อยเออนะครับอันนี้ผมยังมองว่าโค้ชอิชิ อยากให้เขาทำงานสานต่อมากกว่า นะครับ Japan Way ผมมองว่า ยังไงก็ยังคง shape ไว้อย่างนี้ดีกว่า ส่วนตัวผมนะ ถ้าเปลี่ยนตอนนี้นะเออ เอ่อคนนั้นโค้ชคนนั้นคนนี้ผมไม่รู้ว่า shape มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ วิธีการเล่นนู่นนี่นั่นผมยังมองว่ายังดูดีอยู่แต่มันอาจจะต้องปรับ คือ นักเตะไทยหรือว่าทีมชาติไทยเราอะปรับสายเลือดใหม่รุ่นใหม่ๆใช่ไหมที่เข้ามาผมมองว่าปรับเรื่องความฟิตแค่นั้นแหละ ในระดับเอเชียเราสู้ได้หมดถ้าเราปรับเรื่องความฟิต มันใส่กลยุทธ์อะไรก็ง่าย เออมันใส่กลยุทธ์อะไรก็ง่าย เพิ่มในเรื่องของความฟิตตรงนี้แค่นั้นเองนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับขอบคุณนักเตะ ทีมชาติไทยทุกคนนะครับ ที่สู้ที่เหนื่อยนะครับผม ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะตั้งใจมุ่งมั่นที่อยากจะเข้ารอบเอ่อสัมผัสกับเกมระดับใหญ่ระดับ นี้อีกครั้งหนึ่งแต่มัน ก็มาสุดทางละตอนนี้นะครับทัวร์นาเมนต์นี้มันมาสุดทางนี้ ก็ไม่เป็นไรครับเราไปเริ่มใหม่อีกสี่ปีข้างหน้า ผมก็ยังรอได้ถ้าผมยังไม่ตายหาก่อนนะเออ ผมรอได้อยู่นะครับ ขอให้ตั้งใจและมุ่งมั่นทำ สานต่อ สานต่อไปครับ นะครับ มันก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม อ่ะถามว่าวันนี้ผมเสียใจผมเศร้าไหมผมเศร้านะครับผมเศร้าอยู่ แต่ทำไงได้ล่ะครับ เราไม่ดีพอเออ ก็ต้องยอมรับความจริงว่าเรายังไม่ดีพอแต่ผมจะไม่รับสภาพ ผมยอมรับความจริงแต่ผมจะไม่ยอมรับสภาพ ยอมรับสภาพคือเลิกทำเลิกไม่ไม่นู่นนี่นั่นแต่แต่เรามีแววที่จะ ต่อยอดได้อยู่นะครับผมยังเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ ใครที่แบบว่าเอ้ย เออไม่เอาละท้อละเชียร์อันนั้นแล้วแต่แล้วแต่ท่านผู้ชมอะแต่ผม เป็นคนไทยเนาะ เป็นบัตรประชาชนเป็นคนไทย ผมยังไงแล้ว แฟนบอลไทยคนหนึ่งอะ ผมเอาจริงผมเลิกเชียร์ทีมชาติไทยไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้าเป็นสโมสรอะเอออาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานู่นนี่นั่นได้เนาะ แต่มัน แต่สำหรับทีมชาติไทยอะ ผมผมเลิกเชียร์ไม่ได้ครับ อ่ะ มันก็ อาจจะมีช้ำใจ อยู่หลายครั้งหลายครามันก็มีดีใจบ้างแหละเออเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าถ้าเรา วางรากฐานแนวทางดีๆอ่ะ ผมเชื่อว่าเราไปต่อได้ครับ ไปต่อได้ อีกสี่ปีข้างหน้าครับ แล้วเราพบกันใหม่เนาะ แล้วเรามาเชียร์กันใหม่นะครับผม แต่ซูซูกิซีเกมส่วนตัวผมเฉยๆนะ เออผมเฉยๆ ผมไม่ได้บ้าจี้ไอ้เรื่องทัวร์นาเมนต์ประมาณนั้น นี่แหละ นี่ก็คือความคาดหวัง ของเรา เพราะว่า ถ้า วันนี้เราเข้ารอบไปได้อะ มันจะเป็น ก้าวข้ามอีกระดับเลยนะว่าเอ้ยเราเข้าใกล้คำว่าบอลโลกที่สุดละแต่ตอนนี้เรายัง ห่างอยู่นั่นเองนะครับ ก็ เราสู้อย่างเต็มที่นะครับเราไม่ได้แบบว่า ทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาถ้าใครติดตามนะครับทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ เราสู้อย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่เรายังไม่ดีพอ เรายังมีข้อบกพร่องอยู่ ถ้าเราดีพอเราก็ ถ้าเราดีพอ เราก็คง ไปเข้าสู่รอบต่อไปได้แล้วซึ่งโอ้มันมันรอบนี้มันน่าเสียดายมาก หลายหลายนัดที่ผ่านมาที่โอ้โหแม่งน่าจะชนะด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ชนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลยวันนี้วันนี้มันก็เสียดายนิดนึงโอ้โหถ้าเราชนะ สามศูนย์ ถ้าเราไม่เสียประตูอ่ะ วันนี้ถ้าเรายิง สามศูนย์ นะเราไม่เสียประตูเราก็เข้าละ แต่มัน มันจบแล้วครับ ทัวร์นาเมนต์มันจบแล้วนะครับ งานเลี้ยงมันเลิกลาแล้ว สำหรับรายการใหญ่รายการนี้นะครับ อขอบคุณนะครับผมก็ยังให้กำลังใจทุกคนที่สู้เต็มที่นะครับ ให้กำลังใจเอ่ออย่างเอ่อหลังเกมก็นักเตะหลายคนก็ เสียใจเศร้าใจ ไม่ ผมก็เสียใจเศร้าใจไม่แพ้กันนะครับ นั่นแหละครับผมก็ คือ ระหว่างที่ผมไลฟ์อยู่อ่ะโดนยิงตีเสมอคือที่ผมจบไลฟ์ผมต้องบอกงี้ว่า ผมทำใจไม่ได้ว่ะ เพราะผมรู้อยู่แล้วไงว่า เฮ้ยเรา เรา ไปไม่ถึงฝั่งก่อนเพราะว่าผม ก่อนเกมอ่ะก่อนเกมผมก็ก่อนเกมหลายวันอ่ะตอนที่เราเสมอจีนอ่ะผมก็ ผมก็เขาเรียกว่า คาดหวัง เออเขาเรียกว่ายังไงไม่คาดหวังสูงละเออผมก็ยังผมก็ทำใจระดับหนึ่งละอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นเองนะครับมันก็เลยไม่แบบว่าไม่ไม่ช้ำใจมาก <laughs> เออนั่นเองนะครับผม อ่ะ ผมก็ยังไม่เลิกเชียร์นะท่านผู้ชมครับสู้ต่อไปครับนักเตะทุกคน พวกคุณทำดีแล้วครับทำสู้ต่อไป เออผมให้กำลังใจทุกคนนะ เออทุกคนสู้สู้อย่างเต็มที่ด้วยสถานการณ์เนาะด้วยบริบทต่างๆด้วยนั่นเองนะครับ มันไม่เอื้ออำนวย เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเรายังไม่ดีพอ เรายังไม่ดีพอ แต่เป้าหมายคือกูจะกลับมา กูจะกลับมา กูจะเข้ารอบ กูจะผ่านรอบแบ่งแบ่งกลุ่มในรอบต่อไปให้ได้ ในทัวร์นาเมนต์หน้าให้ได้ นี่คือเป้าหมายของเรา ขยักต่อไป โอเคครับ ขอให้เราสร้างทีมขึ้นมาเพื่อไปสู้ในระดับเอเชียครับ สักวันหนึ่งจะเป็นของเราครับ โอเคครับ สู้ๆครับทีมชาติไทย ช้างศึกไทยแล้วครับ แล้วเจอกันครับอีก สี่ ปีข้างหน้า